ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาพบกับ Deep DeesisDeep อีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะดิฟหยิบคอนซีลเลอร์นะคะ แบรนด์ไทยของเรานั่นเองนะคะ มาลองรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันตัวนี้เป็น Srichand นะคะ Skin Essential Concealer เป็นคอนซีลเลอร์เนื้อบางเบานะคะ ที่จะช่วยปกปิดรอยคล้ำหรือว่าจุดด่างดำต่างๆ นั่นเองนะจ๊ะ ตัวนี้ดิฟเลือกมาเป็นสี หนึ่งสามศูนย์ นะคะ Natural นั่นเองนะเขามีด้วยกันทั้งหมดประมาณ สาม สี ก็คือดิฟเลือกมาเป็นสีสุดท้ายเลยนะคะ เพราะว่าช่วงหลังมานี้นะคะ ดิฟเลือกพวกคอนซีลเลอร์หรืออะไรอย่างเงี้ย ดิฟจะเลือกแบบให้แบบเกือบใกล้เคียงกับผิวอะทุกคนไม่ได้จะเอามาลงใต้ตาเพื่อให้สว่างมากขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าสีที่สว่างมากอะดิฟมีอยู่แล้วเนาะ ก็มาแกะลองไปพร้อมๆกันเลยนะทุกคน ว่าคอนซีลเลอร์เก่าๆก็เริ่มจะหมดแล้วนะคะ ช่วงหลังๆมาดิฟใช้คอนซีลเลอร์ลงทั้งหน้าเลยทุกคนแบบแทนการลงรองพื้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อให้มันบางเบาลงนะ มาดูเนื้อของเขากันนะ applicator ก็ทั่วไปเลยนะทุกคนเป็นแบบ feeling แบบนี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ สีของเขาก็จะประมาณนี้อ่า ติดเหลืองนะคะที่ทำให้ดูแบบเข้ากับสีผิวตอนนี้พอดีเลยนะคะ พอดีเพิ่งกลับจากทะเลนะคะ สีก็จะเข้มขึ้นหน่อย ก็จะได้ใกล้เคียงเลยออกเหลือง แต่จริงๆหน้าดิฟตอนนี้มันแบบน้ำตาลแดงๆวะแต่มันก็ติดเหลืองแหละเนาะ เออโอเค ก็เนื้อเขาค่อนข้างบางเบานะทุกคนแล้วเหมือนกับจะแห้งไวด้วยนะคะ เดี๋ยวเอาไว้อย่างนี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเรามาลองใช้กันขออนุญาตอ่านโพยนิดนึงนะจ๊ะ เขาบอกว่าตัวนี้นะคะ เนื้อบางเบาผสานคุณค่าบำรุงนะคะ ช่วยกลบรอยในทุกจุดนะคะ แล้วก็ติดทนนานไม่หลุดล่อนระหว่างวันนะคะ ปกปิดใต้ตาคล้ำริ้วรอยรอยดำรอยแดงต่างๆ ซึ่งวันนี้อุ้มมาดูกันใกล้ๆเลยนะจ๊ะ รอยดำรอยแดงฉันเยอะมากช่วงนี้นะคะขาดการบำรุงไปพักหนึ่งเพราะว่าติดแคมปิ้งนะคะ ช่วงนี้ไปแบบแคมปิ้งมาก็เลยแบบไม่ได้บำรุงขาดการบำรุงแล้วก็สิวเสิวแพ้นู่นนี่ต่างๆนะคะ มาลงมาเลงนะเนี่ยตอนนี้แห้งไปแล้วอะในที่สวอชไว้ที่มือนะคะเดี๋ยวก็จะอย่างนี้เลยนะจ๊ะใต้ตาก่อนเลยปื๊ดๆอย่างนี้เลยสามเหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ เหมือนที่ใช้ทั่วไปเลยที่แบบใช้เป็นประจำอะไรเงี้ยแต่ว่าจะเป็นตัวอื่นนะคะ เพราะว่าตัวนี้เพิ่งเคยลองครั้งแรกเนาะแล้วก็รอยปกปิดตรงนี้นะจ๊ะสามเหลี่ยมเหมือนกันแล้วทุกคนก็จะบอกว่ามันจะไม่ปกปิดยังไงก็คือลงเยอะขนาดนี้ยังไงก็ปกปิดอะไรเงี้ยนะก็เออมันก็ใช่แหละดิฟจะลงแบบแห้งเลยนะทุกคนปกติดิฟจะลงแบบพับหมาดๆนะแต่ว่าวันนี้อยากลองแบบแห้งนะคะกดๆไปเลยแบบนี้นะจ๊ะได้เห็นกันชัดๆแจ๋วๆหน้าสว่างขึ้นหน่อยนึงแต่มันดูแบบความเป็นผิวอะทุกคนนึกออกปะเพราะว่าเราเลือกให้ใกล้เคียงกับสีผิวไงรอยเมื่อกี้ที่มันมหึมาใหญ่มากดูเรียบเนียนขึ้นคิดดูว่าถ้าลงทางหน้าอันนี้ลงให้ดูเฉพาะจุดก่อนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิบจะลงทางหน้านั่นแหละเนาะเพราะว่ามันไม่ลงรองพื้นแล้วนะคะเป็นคอนซีลเลอร์เลยในจุดที่แบบต้องการนี้ก็ กดๆไปได้เลยนะคะเนี่ยบริเวณที่ดิบยังไม่ได้ลงพวกกรอบหน้าก็จะเป็นสีผิวเนี่ยหน้าผากก็เป็นสีผิวดิบแล้วก็ก็ปิดได้ดีเลยนะเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นทั้งรอยนูนแล้วก็รอยดำนะคะรอยดำเหมือนกันเดี๋ยวดิบจะบิวเพิ่มให้ได้ดูด้วยนะคะว่าเขาบิวเพิ่มไปแล้วมันจะให้การปกปิดอะไรยังไงบ้างเนาะเพราะว่าเผื่อใครรู้สึกว่าชอบความตึบอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วอะถ้าเพื่อนๆใช้ทั้งคอนซีลเลอร์ทั้งรองพื้นอะไรแบบนี้นะคะหรือว่าแป้งผสมรองพื้นมันก็จะแบบแน่นอยู่แล้วอะมันไม่ต้องบิวพวกคอนซีลเลอร์เพิ่มแล้วก็ได้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ดิบลงคอนซีลเลอร์ตัวเดียวเลยมันก็จะจบเลยทีเดียวนะคะเขาค่อนข้างแห้งไวอยู่นะเพื่อนๆต้องทำงานกับเขาไวนิดนึงนะคะเนื้อเขาเป็นน้ำน้ำบางเบาที่ไม่ได้หนักไม่ได้หนาแต่ว่ามันก็ไม่ได้ยืดหยุ่นในการที่จะทำงานกับเขาอย่างช้าๆขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นถ้ากลัวว่ามันจะแห้งแล้วมันจะเป็นปื้นก่อนที่เราจะเกลี่ยเนี่ยให้ลงทีละจุดนะคะค่อยๆลงทีละจุดแล้วค่อยเกลี่ยไปทีละที่นะคะจะได้ไม่ต้องมารีบเกลี่ยแบบของดิบเนาะทีนี้เราก็จะเห็นผิวโดยรวมแล้วนะจ๊ะจากคอนซีลเลอร์ตัวนี้ซึ่งหน้าตอนเปิดคลิปตอนเริ่มต้นรอยเยอะมากแต่อันนี้คือปกปิดได้ดีมากๆสำหรับใครที่อยากเอาไปลงเฉพาะจุดหรือจะไปลงทั้งหน้าแบบดิบก็ได้นะสนับสนุนแบรนด์ไทยนะคะใครผิวประมาณดิบหรือกำลังเข้มใกล้เคียงกับดิบหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือสีขาวกว่าดิบนิดนึงแล้วก็สีเท่าดิบปัจจุบันเนี้ยใช้เบอร์หนึ่งสามศูนย์ได้นะคะถ้าจะลงทั้งหน้าแต่ว่าถ้าใครชอบความสว่างจะไปลงใต้ตาเฉพาะจุดอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้สีที่สว่างกว่านี้นะคะใครลองแล้วชอบหรือไม่ชอบยังไงหรือใช้แล้วมีผลยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะคะว่าใครเอ่อมีข้อดีข้อเสียยังไงเนาะจะได้ให้เพื่อนๆคนอื่นได้มาอ่านคอมเมนต์กันด้วยค่ะยังไงก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้ดิบขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ